อ่านคำคมให้ฟังนะครับ <coughs> อยู่บ้านไม่ใช่อยู่คอก ไม่ต้องมาหลอก เพราะไม่ใช่ควายนะครับ <laughs> หนูแรดตามกระแส ตอแหลตามเพื่อนนะครับ ไก่งาม <coughs> ไก่งามเพราะขน คนจนเพราะหวยนะครับ <coughs> เป็นคนผิวสีแทนครับ แทนที่ขาวเผือกดำ มีรักก็เจ็บปวด จะหนีบวชก็จำบทสวดไม่ได้นะครับ คงมีแต่พระที่ต้องการฉันเท่านั้น คนเก่งมีมาก แต่คนที่หายากนั้นคือคนหายนะครับ <coughs> ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆ เขาก็รัก สรุปแล้วยืนจนเป็นเส้นเลือดขอดก็แล้วกันนะครับ <laughs> หมดยุคชวนดู Netflix เพราะยุคนี้ต้องชวนมาดูผมร่วงที่ห้องกันนะครับ ไปดูสไปเดอร์แมนกับเราไหม จะได้มีเยื่อใยต่อกันและกันนะครับ <coughs> เศร้าเป็นช่วงๆ แต่ง่วงเป็นประจำนะครับ ถึงหน้าตาจะดำ แต่การกระทำเป็นสีชมพูนะครับ ข้างหลังเป็นร้านกาแฟ แต่ข้างใจเรานั้นขอเป็นเราได้ไหม แคปชั่นตลก คำคมตลกนะครับ ความจำสั้นไม่เป็นไร ลืมไปบ้างก็ได้ แต่ลืมรหัสผ่านนี้บ่ไหวนะครับ ชีวิตก็เหมือนรถเมล์ ถ้าไม่ขึ้นตอนนี้ก็ต้องรอคันต่อไปนะครับ คนเราเกิดมาคนเดียว ตายก็ตายไปคนเดียว ก็ตกขบวนคนเดียวนะครับ ยิ้มกันหน่อย ทีมยิ้มไม่เกิน 4,000 ครับผม หากวันนี้เธอรู้สึกแย่ ให้คิดถึงอ้ายจำเรียนคนนี้นะครับ วันนี้ฉันได้ตัดสินใจว่าจะเป็นคนปกติ แต่หมดเวลานอนก่อนที่ฉันจะเริ่มนะครับ เคยสงสัยไหมว่า Wi-Fi ของฉันคิดอะไรอยู่ เวลาที่มันล่ม ความสัมพันธ์ของฉันกับฟิตเนสมันซับซ้อนยากที่จะเข้าใจที่สุดเลยครับ ความสัมพันธ์กับฉันกับฟิตเนสมันซับซ้อนยากที่จะเข้าใจนะครับ หายไปแล้ว รอยยิ้มของฉันมาจากการคิดถึงวันหยุด ความสุขของฉันก็คือกินนอนเล่นซ้ำไปซ้ำมานะครับ ฉันไม่ได้ขี้อาย ฉันแค่เลือกที่จะไม่คุยกับคนที่น่าเบื่อนะครับ ฉันไม่ได้อ้วน ฉันมีแค่ไขมันในร่างกายที่ดีนะครับ ฉันไม่ได้โสด ฉันแค่กำลังรอคนที่ถูกคนมากกว่านะครับ <coughs> ฉันไม่ได้ขี้เกียจ แต่ฉันกำลังประหยัดพลังงานนะครับ ฉันไม่ได้ไร้ความหวัง แต่ฉันมีความฝันที่สูงส่งนะครับ อาจารย์เรียนไม่ใช่คนหล่อ แต่อาจารย์เรียนก็มีเสน่ห์นะครับ อาจารย์เรียนไม่ได้เป็นคนฉลาด แต่อาจารย์เรียนก็มีไหวพริบดีนะครับ อาจารย์เรียนไม่ได้รวย แต่อาจารย์เรียนก็มีโชค ถูกหวยเป็นประจำเลยครับ ชอบเสี่ยงโชคอาจารย์เรียนเนี่ย อาจารย์เรียนไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่อาจารย์เรียนแค่มีความพยายามนะครับ ความรักก็คือสิ่งที่สวยงาม แต่เงินนี่แหละสำคัญที่สุดเลยครับ ชีวิตคือการเดินทาง จงสนุกไปกับมัน ความรักคือสิ่งสวยงาม จงรักษามันไว้นะครับ ความฝันคือสิ่งสำคัญ จงอย่ายอมแพ้นะครับเพื่อนๆ มิตรภาพคือสิ่งที่มีค่า จงดูแลมันให้ดีนะครับ ครอบครัวคือสิ่งสำคัญ จงใช้เวลากับพวกเขาให้มากที่สุดนะครับเพื่อนๆ ครับ ครับผม จบแล้วครับผม ก็ช่วยกดติดตามอาจารย์เรียนหน่อยนะครับ อาจารย์เรียนจะได้มีรายได้นะครับผม จะได้สร้างรายได้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอาจารย์เรียนหน่อยนะ ขอบคุณครับ ครับผม ถ้าอาจารย์เรียนอ่านผิดพลาดประการใด อาจารย์เรียนขอโทษด้วยนะครับ ครับผม ติชมได้ครับผม คอมเมนต์ติชมกันมาได้เลยนะครับ <coughs> มีคนมาดูแล้ว ครับผม สวัสดีครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือว่าไม่มีใครมาดู ว่าจะลงไลฟ์แล้วเนี่ย สี่คนนี้ยังดีเนาะ <coughs> เดี๋ยวอ้ายจำเรียนขอลงไลฟ์ก่อนนะ ครับผม บ๊ายบาย ช่วยกดติดตามอ้ายจำเรียนหน่อยนะครับ ขอให้ผู้คนนอนหลับฝันดีนะครับ เดี๋ยวอ้ายจำเรียนลงไลฟ์แล้ว บ๊ายบาย